The safe zone is collapsing.
ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดี ชาว Call of Duty Mobile ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาไต่แรงจาก Master V สู่ Grand Master 1 นะครับ ตอนนี้ผมก็จะชนะแล้วนะครับ ก็รับชมกันได้เลยครับ
Only two teams left, getting close to victory.
ผม MVP นะครับทุกคนครับ ผมแพ้แต่ผมคิดว่าผม MVP แน่นอน นี่ครับผม MVP นะครับ เดี๋ยวนะครับ มาต่อเลยครับทุกคน
Only two teams left, getting close to victory. We have a winner.
ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ